ใครอยากได้ SUV ไซส์เล็กดีเซลตัวท็อปท็อปต้องทางนี้เลยครับผม สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งครับ วันนี้พามาดู SUV ไซส์เล็กครับผม หรือที่เราเรียกกันว่า BM X1 นั่นเองตัว M Sport ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม แต่ว่ามาจดเนี่ยทะเบียนปี สองพันสิบแปด ยังเหลือ BSI นะฮะ ยังเหลือถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผม ไมล์น้อยมากครับคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโล ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป บ้านในกรุงเทพก็พื้นที่จำกัดอยู่แล้วนะฮะ แบบนี้สบายสบายครับผม ราคาเปิดก็สบายด้วยครับ เปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมอ่ะรายละเอียดออปชั่นยังไงอะไรแบบไหนไปคุยกันข้างในดีกว่าตามมาครับครับ ผมมานั่งอยู่ด้านในของรถ X1 ตัวใหม่แล้วนะครับผมใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นโปร่งขึ้นนะครับไม่เล็กเหมือนกับตัวเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองนะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสามละตัวนี้เป็นตัว M Sport เลยตัวท็อปของมันนั่นเอง กิโลไมล์ครับ เจ้าของเดิมเนี่ยใช้มา เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม กิโลนะได้ตัวท็อปด้วยไมล์น้อยด้วย บุ๊กคู่มือกุญแจสำรองครบด้วยเอ้าโหนะรถประวัติการเข้าศูนย์เป๊ะเวอร์มากคันนี้นะครับยิ่งช่วงนี้กระแสร้อนแรงมากฝนตกน้ำท่วมเยอะตอนนี้นะครับผมที่นี่ Breyton Sure ครับรับประกันซื้อคืนครับถ้าซื้อไปแล้ว ไปเช็คเจอครับว่ารถเคยจมน้ำมานะครับรถเคยกอไม้มานะครับรถเคยมีอุบัติเหตุตัดต่อมานะครับยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ครับผมนี่ครับความรับผิดชอบของคำว่าเต็นท์รถมาตรฐานครับผมอ่ะมาดูออปชั่นรถต่อเลยครับเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับผมตัวเบาะเนี่ยโทนสีน้ำตาลเข้มปีกเบาะเนี่ยก็นะจะสูงนิดนึงนะฮะปีกเบาะนะครับเพราะว่ามันเป็นคำว่า M Sport นะครับเวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยมันกระชับนะฮะตัวพอดีเลย memory เบาะจะมีให้เฉพาะด้านของฝั่งคนขับเท่านั้นนะมีให้ด้วยกันสองจุดด้วยกัน ระบบไฟก็จะเป็นระบบไฟแบบออโต้นะครับคำว่า M Sport ครับพวงมาลัยแบบสามก้านพวงมาลัยรุ่นนี้สวยนะผมชอบนะมันก็ปาคำว่า M อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม Airbag นะฮะอยู่ตรงกลางนะครับเฉพาะ BM X1 คันนี้นะฮะเฉพาะโซนด้านหน้าเนี่ย Airbag นี่นับได้รวมๆเนี่ยแปดใบแล้วนะฮะนี่สำหรับ X1 นะฮะนี่ครับมัน safety ชีวิตเราได้นะฮะไม่ใช่ว่าซื้อรถหลักล้านแล้วนะฮะโอ้โห safety ความปลอดภัยนี่แย่มากนี่ไม่ใช่นะฮะอันนี้เราซื้อรถหลักล้านมันก็ต้องคุ้มครองเราด้วยนะครับผมนี่ครับนะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะรับคำสั่งเสียงได้รับโทรศัพท์แบบไร้สายได้นะครับผมนี่คำว่า M Sport นะฮะที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งครับ M Sport ครับที่มันให้มาเลยก็คือตัว Heads Up Display นะฮะเวลาเราวิ่งไปหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะขึ้นนะฮะในแนวระดับสายตานะฮะของคนขับพอดี มาดูหน้าจอกันเลย หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบแนวตั้งนะครับ เล่นคู่กับตัว iDrive หน้าจอก็รองรับนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทาง radio media นะครับเรียกดูประวัติการเข้าศูนย์ได้หมดครับผม เดี๋ยวจะเรียกดูประวัติการเข้าศูนย์ให้นะฮะประวัติโดยรวมนะฮะทุกอย่างโอเค แล้วมาดูประวัติการเข้าศูนย์เลยเอาตั้งแต่นะฮะวันที่ สิบสาม เดือน หก ปี สิบแปด ครับตอนนั้นนะฮะไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย โลนะครับแล้วก็ปี สิบเก้า เดือน ห้า ครับเข้าอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โล แล้วก็นะครับปี สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ครับเข้า สามหมื่นห้าพัน โล แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ครับเดือน สาม ครับเข้า สี่หมื่นกับสองร้อย โล แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เดือน เจ็ด ครับ สี่หมื่นหกพัน โลนะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย โลนะครับผมแล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเดือน เจ็ด หกหมื่นกับสามร้อย โลนะครับผมแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เดือน เจ็ด ครับโอ้ยเดือน เจ็ด ก็เพิ่งผ่านมาไม่นานนะเดือน เจ็ด นะครับเข้าไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โล เลขไมล์ที่โชว์หน้าปัดเรือนไมล์ผมณตอนนี้นะฮะ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม โลครับเป็นไงครับนี่ครับมาตรฐานแน่นอนนะฮะเช็คประวัติหนึ่งรู้เลยว่าไมล์แท้หรือไม่แท้นะครับนี่เช็คประวัติข้อมูลข้อมูลรู้เลยครับว่าน้ำมันเหลืออีกตั้ง เก้าพัน กว่าโลก่อนจะได้เปลี่ยนอีกทีหนึ่งนี่ครับผ้ามุ้งผ้าเบรกเช็คให้เรียบร้อยครับหรือรถมันสภาพพร้อมใช้นี่ครับเป็นไงครับผมอ่ะ ต่ำลงมาครับระบบแอร์ครับเป็นระบบแยกนะฮะซ้ายและขวาแรงลมเนี่ยใช้ด้วยกันส่วนการตั้งค่าพวกแรงลมปะทะตัวแรงลมเป่าลงพื้นไอ้พวกเนี้ยอันนี้ก็ใช้รวมกันนะตัวนี้ก็มาพร้อมกับปุ่ม cruise start กุญแจของเป็นพวก M-Sport เนี่ยนะฮะกุญแจมันของเขาจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆใบไม้นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีแถบสามสีแบบนี้อันนี้มีให้ครบนะกุญแจนะฮะคู่มือการใช้งานก็มีให้ครบเลยนะฮะเก็บไว้ให้ครบเรียบร้อยนะครับผมนะฮะเกียร์ก็จะเป็นออโต้ไฟฟ้านะฮะเล่นแบบ Tiptronic ได้แปด speed ครับผมถือว่าเยอะนะแปด speed เดินหน้าเนี่ยยังไม่พอนะยังได้โหมดการขับมาอีกสามโหมดเลยนะ sport comfort นะครับผมแบบ eco นะแบบประหยัดน้ำมันโอ้โหสุดล้ำจริงระบบกันลื่นนะฮะ park sensor นะครับเบรกตัวนี้ก็เป็นเบรกไฟฟ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องถอยหลังให้ครบเหมือนกันโอ้นะฮะน่าใช้เลยน่าใช้เลยคันนี้พูดคำเดียวว่าน่าใช้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูออปชั่นโดยรวมนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะรอบนอกของรถกันต่อเลยครับไป เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหลังของ บี เอ็ม X1 นะครับเป็นรถ SUV อีกรุ่นหนึ่งครับที่ทางโชว์รูม Breyton Sure ขายดีมากๆเลยบอกคำเดียวว่ามีกี่คันกี่คันก็ไม่เพียงพอนะฮะสำหรับ เอฟ ซี นะฮะที่ต้องการนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบรถมือสองไม่น้อยนะครับแล้วก็การันตีแบบถึงพริกถึงขิงแบบอึ่งแบบนี้นะครับผมอ่ะมาดูครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Park Sensor ของเขานั่นเองนะฮะสีด้านหลังนี่ก็ไม่มี รอยถลอกนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับด้านท้ายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายเปิดแบบออโต้ไฟฟ้านะฮะนี่กว้างขวางครับใส่สัมภาระใส่อะไรนี่ได้สบายสบายเลยครับผมถ้าชิ้นของยาวๆเนี่ยสามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้ด้วยนะครับใส่ของชิ้นยาวๆได้เดี๋ยวมาดูรอยแนวยางครับกับรอยเม็ดอาร์คเดิมจริงๆจากโรงงานประกอบมาเลยรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะนะครับผมนี่รอยตะเข็บจุกยางครับผมอยู่ครบทุกตัว พวกพลาสติกทั้งหลายแหล่นะฮะไม่แตกนะครับผมพวกนี้อ่ะมาตรฐานเลยละอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อเลยมา มาดูครับตัวนี้ก็มาให้พร้อมกับกุญแจ keyless นะครับผมใช้มือเลื่อนเอานะฮะนี่ครับใช้มือปัดเอาแบบนี้นะครับผมอ่ะตามมาเลยครับห้องเครื่องมาเครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมแบบนี้ประหยัดแน่นอนครับ สิบเจ็ด โลลิตรได้สบายๆนะฮะหัวน็อตแก้มครับไม่แกะไม่ถอดนะหัวน็อตแก้มครับเดิมๆบางๆเลยครับผมหัวน็อตฝากระโปรงครับเดิมๆบางๆครับผมไม่แกะไม่ถอดนะฮะนะฮะแผงกันชนความร้อนเดิมๆสติ๊กเกอร์แปะถูกตำแหน่งเป๊ะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพห้องเครื่องไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มเพราะว่ารถเนี่ยนะฮะเข้าศูนย์ดูแลตลอดรถเข้าศูนย์เนี่ยมันดีอย่างครับเพราะว่าช่างที่ศูนย์เนี่ยเขาจะตรวจเช็คนะฮะให้ถึงร้อยกว่ารายการเลยแหละนะฮะตั้งแต่ลมยางนะครับหลอดมุ่งหลอดไฟเขาจะเช็คให้หมดเลยพวกนี้นะครับนี่ข้อดีของรถเข้าศูนย์ครับนะฮะแล้วลูกค้าที่ชื่นชอบรถมือสองเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยก็มั่นใจได้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูไฟหน้าครับไฟโปรเจคเตอร์นะฮะโคมดำด้านในนะครับด้านนี้สปอตไลท์อยู่ด้านนี้ชุดแต่ง M-Sport ล้อ M-Sport แบบนี้นะครับผมถือว่าคุ้มราคาเงินของท่านแน่นอนครับ หัวที่ฟังอีกครั้งนะฮะราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับอยากให้ผมสไลด์คันนี้ไปส่งจังหวัดอะไรโทรมาสิครับเบอร์โทรขึ้นให้แล้วหรือว่าจะ add ไลน์นะฮะมาสอบถามกันก็ได้ถ้าใครใจร้อนรีบโทรมามีแค่หนึ่งคันด้วยนะฮะสำหรับรถที่ยังเหลือ BSI อยู่แบบนี้ใครที่ชื่นชอบนะฮะในคลิปนี้นะฮะกระแทกแชร์ออกให้หน่อยครับผมนะแชร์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 ออกไปครับนะฮะแล้วถ้าชื่นชอบมากก็คอมเมนต์นะครับผมมาพูดคุยกันใน YouTube ก็ได้เดี๋ยวผมไปเข้าไปตอบให้ครับผมวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.